มาเพื่อนๆมา โอ้ย ข้าวเช้าแต่ว่าเที่ยงแล้ว ข้าวเช้ากินเที่ยงอีกแล้ว ก็จะเฮ็ดแล้วเนาะ ก็จะนึ่งข้าว ก็จะหยัง ก็จะแล้วงาน จะแล้วงานก็มานึ่งข้าวอีก เฮ็ดกินเนาะ ก็สิแล้ว เที่ยง เที่ยงกว่าหน่อยๆแล้ว หิวหิว ให้มันหิวหิวแล้วกิน โอ้ แซ่บขนาด จ้ำแจ่วก็ยังแซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดยอดเลย บ่ได้ใส่พริกป่น คุยแจ่วเข้าไป แค่นี้ก็พอแล้ว ต้มใส่บีบมะ แก้วมะเขือเทศ ตำมะเขือเทศใส่แซ่บ ดอกแค เอาข้างในบีบมะนาว แต่บ่ใส่พริกเนาะ เพราะว่าจะกินกับแจ่ว ดอกแคเก็บมาต้มใส่ตู้เย็นไว้ อยากกินยามใดเอามากินแซ่บ ปลาทู
เมนูโปรดของยายผู้ไทย
เนื้อปลาทูก็หวานหวาน
ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ก็แจ่วคือเก่าจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆ
สุดยอดเลย
ปลาทู ดอกแคนา
บ่ได้ใส่พริกป่นเนาะ เพราะว่าเอามากินกับแจ่ว แจ่วมะเขือเทศ แจ่วหมากเล่น คนลาวเอิ้นแจ่วหมากเล่นเนาะ คนไทยเอิ้นแจ่วมะเขือเทศ มันก็เป็นอันเดียวกันนั่นแหละ แต่แต่ละพื้นที่เขาเอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างมะเขือเทศกับมะเขือเล่น แต่นี่เอามะเขือเทศอันลูกใหญ่ๆ หั้นเนาะ ถ้าเฮาเอามาตำน้ำพริกแล้วเอามะเขือเทศลูกใหญ่ๆ ถ้าเฮาใส่ส้มตำแล้วเอามะเขือเทศอันสีดาเนาะ ลูกน้อยๆ เนาะ มันจั่งแซ่บ จั่งเปรี้ยวคัก มะเขือเทศใหญ่ มันจะมีรสหวานกว่าเนาะ แซ่บกว่า ถ้าลูกน้อยมะเขือเทศอันสีดานั่นแหละ มันจะส้มเกินไปเนาะ ต้มเครื่องใน กินกับแจ่ว
กินไปเซลฟี่ไปตามธรรมเนียมพี่น้องจ๋า <laughs> กินข้าวกับครีเอเตอร์ต้องทำใจเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะประมาณนี้เนาะ
มาจ้า จวดนำกัน
ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่เพื่อนๆ มอบให้ในทุกวันนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า